11号上午，习近平先后走进
ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเยือนเมืองจิ่งเต๋อเจิ้นมณฑลเจียงซี
南路遗址、陶瓷博物馆、
ขอให้มีการส่งเสริมอุตสาหกรรมเครื่องเคลือบและสร้างผู้ประกอบการเฮลิคอปเตอร์ระดับโลก
明清窑座群，饶有兴趣地了解制瓷技艺过程、陶瓷文化传承创新和对外交流等情况。
เมืองจิ่งเต๋อเจิ้นได้รับการขนานนามว่าเป็นเมืองหลวงแห่งเครื่องเคลือบ การเยือนเมืองจิ่งเต๋อเจิ้น
习近平指出，
นายสีจิ้นผิงและคณะ
中华优秀传统文化
เยี่ยมชมศูนย์วัฒนธรรมและประวัติศาสตร์ตาหยางลี่
自古至今从未断流，
พิพิธภัณฑ์เครื่องเคลือบที่บอกเล่าประวัติชุมชนทำเครื่องเคลือบโบราณ
陶瓷是中华瑰宝，是中华文明的重要名片。
ในยุคราชวงศ์หมิงและราชวงศ์ชิง
保护第一，修旧如旧。
นายสีจิ้นผิงได้ชมขั้นตอนการทำเครื่องเคลือบการอนุรักษ์เครื่องเคลือบโบราณ
习近平同非遗传承人亲切交流，
การขับเคลื่อนอุตสาหกรรมเครื่องเคลือบ
不时赞赏。
และกล่าวว่า เครื่องเคลือบเป็นสิ่งแสดงอัตลักษณ์ของชาติและบอกเล่าวัฒนธรรมจีนดั้งเดิมอันทรงคุณค่า
习近平指出，要集聚各方面人才，加强创意设计和研发创新，
จึงขอให้ทุกภาคส่วนช่วยกันออกแบบวิจัยและพัฒนาอุตสาหกรรมเครื่องเคลือบเพื่อทำให้จิ่งเต๋อเจิ้นเมืองหลวงแห่งเครื่องเคลือบเป็นที่รู้จักในวงกว้างต่อไป
进一步把陶瓷产业做大做强，把千年瓷都这张亮丽的名片擦得更亮。
จากนั้นนายสีจิ้นผิงเดินทางไปยัง AVIC ฉางเหอ Aircraft Industry Group Corporation จำกัด
随后，习近平来 到昌河飞机工业集团有限公司，
บริษัทผู้พัฒนาเฮลิคอปเตอร์
考察了直升飞机总装车间和试飞站，
ได้รับฟังเรื่องการพัฒนาองค์กรและการส่งเสริมนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อยกระดับการผลิตเฮลิคอปเตอร์
详细了解企业推进技术创新和产品迭代升级的情况。
นายสีจิ้นผิงกล่าวว่า อุตสาหกรรมการบินมีส่วนสำคัญอย่างยิ่งในการพัฒนาการผลิตของจีน
他指出，航空装备是我国制造业发展的一个重点，
โดยขอให้บริษัทขับเคลื่อนนวัตกรรม
要坚持创新驱动，
ลงทุนด้านการวิจัยและพัฒนา
在关键核心技术自主研发上下更大功夫，
เพื่อยกระดับให้เป็นบริษัทผู้ผลิตเฮลิคอปเตอร์ระดับโลก
面向未来需求出新品，努力构建先进制造体系，打造世界一流直升机企业。